สามเคล็ดลับในการเปลี่ยนแปลงทำชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม เคล็ดลับข้อที่หนึ่งค่ะ หยุดผัดวันประกันพรุ่ง โอ้ยมื้ออื่นจังเฮ็ดมื้ออื่นจังเฮ็ดก็ได้ดอก มื้ออื่นจังเฮ็ด ถ้าใครพูดแบบนี้นะคะ พี่อ๋อยบอกเลยว่าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอน เคล็ดลับข้อที่สองค่ะ ถ้ามีคนหยิบยื่นโอกาสให้รีบคว้าทันที อย่าบอกว่าโอ้ยข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยบ่ถนัดข่อยบ่เคยเฮ็ดข่อยย่านข่อยเฮ็ดบ่ได้อย่าเว้าแบบนี้ รีบรับโอกาสทันทีเลยนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามค่ะ อย่ารอให้พร้อม พี่อ๋อยบอกเลยว่าความพร้อมบ่มีอยู่จริง ความ perfect ไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นแล้วทำทั้งที่ยังไม่พร้อม อย่ารอให้พร้อมนะคะ ถ้าท่านมีสามข้อนี้ท่านสำเร็จแน่นอน เหมือนพี่อ๋อยค่ะ พี่อ๋อยต้องขอบคุณโอกาสเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้พี่อ๋อย แล้วพี่อ๋อยรีบคว้าโอกาส แล้วทำให้พี่อ๋อยมีชีวิตเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน และทำให้ครอบครัวและการเป็นอยู่ของพี่อ๋อยดีขึ้น ในฐานะที่พี่อ๋อยเป็นผู้นำนะคะอ๋อยจะต้องนำกับการเปลี่ยนแปลง และนำสู่ความสำเร็จอยู่ตลอดเวลา ทุกๆคนล่ะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีเคล็ดลับอะไรบ้าง ที่ทำให้ชีวิตทุกๆคนเปลี่ยนแปลง เม้นมาเล่าให้พี่อ๋อยฟังหน่อยนะคะ